แกะพัสดุ จากช่อง YouTube น้องใหม่ NEVERDIECAST ก่อนไปชมคลิปฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปแกะพัสดุ นี่นะครับเป็นพัสดุส่งผ่านเคอรี่ จาก ช่อง YouTube NEVERDIECAST นี่ครับช่องน้องใหม่ครับ NEVERDIECAST ฝากเข้าไปดูและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง เอฟ ด้วยนะครับ ช่องนี้ก็จะมีสาระดีๆ คอยแนะนำเกี่ยวกับการส่องและการตามหารถในล้อและในไข่นะครับ ครับและนี่เป็นพัสดุส่งผ่านเคอรี่ ช่องน้องใหม่จะส่งอะไรมาให้ เดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยนะครับ ครับ เกรงใจมากเลยนะครับส่งผ่านเคอรี่ ซึ่งจริงๆแล้ว บ้านเราก็น่าจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ แต่ด้วย รูปแบบของการ ทำมาหากินหรือว่า รูปแบบของเวลาเลยอาจจะไม่ได้เจอกันนะครับ ส่งผ่านเคอรี่ก็สะดวกเหมือนกันครับ นี่ครับ ห่อมาเลยครับเป็นไข่สีทองครับ ไข่แตกนะครับบอกไปก่อนเลย น้องไข่แตกแล้วนะครับ เป็นอะไรอยู่ข้างในครับ และนี่คือ ปูแดงครับ นี่ครับ รถ วินเทจปูแดงครับ นะครับ ดูใต้ท้องรถนะครับ สีตอง สอง ซี วี รหัส บี เค หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งแปด มาจอเร็ต Made in Thailand สเกลหนึ่งต่อหกสิบสี่ นี่ครับเป็นรถสีตองหรือว่าปูแดงนั่นเองครับ วันนี้ก็เป็นแนววินเทจครับคลาสสิก จะมาในไข่สีทองครับ รหัสอะไรครับเผื่อเพื่อนๆอยากไปตามหา ครับ บี เค หนึ่งสามศูนย์แปดหนึ่งเก้า เวลาส่องก็ ประมาณนี้ครับ เห็นกระจังหน้าครับสีแดงๆออกดำๆ ถ้าเห็นสีแดงเข้มก็ต้องเห็นกระจังหน้าด้วยนะครับ จะได้ชัวร์ว่าเป็นคันนี้แน่นอน ครับ ตัวรถก็เป็น สีแดงเข้มครับ คาดสีดำครับ มาด้านล่างและด้านท้ายครับหลังคาดำครับ กระจกใสรอบคันครับ มีลายเส้นสีขาวออกเงินด้วยนะครับ และปูแดงนี่ก็จะมีให้ลุ้นตรงที่ว่า เครื่องนะครับตัวนี้ กันชนหน้าเป็นสีดำครับเครื่องจะเป็นสีอะไร นี่ครับเครื่องเทาครับ ก็จะมีทั้งเครื่องดำเครื่องเทาประมาณนี้ครับ นะครับ รหัสนี้นะครับ นี่ครับ เป็นสีน้ำเงินครับ รถตำรวจ อันนี้จะเป็นรถ วินเทจแนว คลาสสิกนะครับ ก็เลยเรียกว่ารถคุณปู่ครับ ครับและตอนนี้ผมก็มีปู่สามสีแล้วนะครับ ก็คือน้ำเงิน แดงแล้วก็เหลืองครับ เป็นปูสามสีสามคันนะครับไม่ใช่คันเดียวสามสี ครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณน้อง F จากช่อง NEVERDIECAST ด้วยนะครับ ที่ช่วยให้มีปูแดงกับเขาเพื่อมาเข้าเซ็ต รถคลาสสิกวินเทจ ก่อนจากกันไป ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ